ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ใหญ่ที่สุดในโลกไนจีเรียเผยโฉมสมุดภาพยักษ์ชวนสัมผัสวัฒนธรรมของประเทศที่นครอาบูจานายมูฮัมหมัดมาดูบลูอาลีประธานาธิบดีไนจีเรียเผยโฉม Discovery ไนจีเรียสมุดภาพขนาดยักษ์ซึ่งได้รับการรับรองจากกินเนสส์เวิลด์เรคคอร์ดว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกณกรุงอาบูจาเมืองหลวงของประเทศสมุดภาพดังกล่าวซึ่งเขียนโดยบาโยโอโมโบริโอโวช่างภาพทางการของบูฮารีบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ผู้คนวัฒนธรรมสถาบันดั้งเดิมทิวทัศน์พื้นที่เพาะปลูกน้ำตกอันสวยงามและมหาสมุทรของไนจีเรียครอบคลุมช่วงเวลาที่ไนจีเรียได้รับเอกราชเมื่อปี 1960 จนถึงปัจจุบันเวลา 14 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นกินเนสส่งอีเมลสู่โอโมโบริโอโวประกาศว่าสมุดภาพ Discovery ไนจีเรียซึ่งมีขนาดใหญ่ถึง 60 ตารางเมตรได้ขึ้นแท่นเป็นสมุดภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกทำลายสถิติก่อนหน้านี้ซึ่งอยู่ที่ 45 ตารางเมตรโดยมีคนหนุ่มสาวชาวไนจีเรียมากกว่า 60 คนเข้าร่วมการจัดทำสมุดภาพเล่มนี้ซึ่งติดตั้งอยู่ที่ศูนย์การประชุมสภาผู้แทนราษฎรทำเนียบประธานาธิบดีไนจีเรียโลโมฮัมเหม็ดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศและวัฒนธรรมของไนจีเรียกล่าวว่าสมุดภาพเล่มนี้จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมซึ่งองค์กรการท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาตินิยามว่าเป็นประเภทการท่องเที่ยวที่แรงจูงใจสำคัญของผู้เยี่ยมชมคือการเรียนรู้ค้นพบสัมผัสและบริโภคสินค้าหรือสถานที่ทางวัฒนธรรมทั้งแบบจับต้องได้และจับต้องไม่ได้ ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.